คุณเคยสงสัยไหมว่าพญาครุฑสัตว์เทพครึ่งคนครึ่งนก ผู้ยิ่งใหญ่ มีต้นกำเนิด พลังอำนาจ และบทบาทในจักรวาลเทพอย่างไร เรื่องราวเริ่มต้นจากความขัดแย้ง ระหว่างนางวินตา มารดาพญาครุฑกับนางกัทรุ มารดาแห่งนาคนำไปสู่การพนันและนางวินตาต้องเป็นทาส เมื่อพญาครุฑถือกำเนิด ท่านเห็นความทุกข์ของมารดา จึงออกแสวงหาน้ำอมฤตบนเขาไกรลาศเพื่อไถ่ถอนความเป็นทาส โดยต้องต่อสู้กับเหล่าเทพผู้พิทักษ์รวมถึงองค์อินทร์ พญาครุฑช่วงชิงน้ำอมฤตมาได้สำเร็จด้วยพละกำลังและความกล้าหาญอันมหาศาล บุคคลสำคัญคือพญาครุฑโอรสของพระกัสยปะและนางวินตา พระวิษณุผู้ประทานพรให้เป็นพาหนะ และเหล่าเทพที่ต้องเผชิญหน้า ผลคือ นางวินตาเป็นอิสระ พญาครุฑได้รับพรจากพระวิษณุให้เป็นพาหนะคู่บารมี มีชีวิตอมตะ และเกิดความบาดหมางระหว่างครุฑกับนาคตลอดกาล ท่านกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ อิสรภาพ และความจงรักภักดี ตำนานพญาครุฑสอนเราถึงความกตัญญู ความกล้าหาญในการเผชิญอุปสรรค และความพยายามเพื่ออิสรภาพของคนที่เรารัก